สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ผู้บริหารระดับสูงของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ลงพื้นที่นิเทศติดตามการจัดสอบเทียบวัดระดับความรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน ครั้งที่ 2 ด้วยระบบดิจิทัลค่ะ เมื่อวันที่ 7-8 มิถุนายนที่ผ่านมานายธนากรดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้ลงพื้นที่นิเทศติดตามการสอบเทียบ วัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน ครั้งที่ 2 ด้วยระบบดิจิทัล Digital Testing ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอเมืองนครราชสีมา ณ สนามสอบวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมา อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาโดยมีนางวิไลลักษณ์โรจนาศรีรัตน์ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอเมืองนครราชสีมา และบุคลากรในสังกัดให้การต้อนรับ ทั้งนี้นายธนากรดอนเหนืออธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้พูดคุยให้กำลังใจครูนักศึกษาในการสอบเทียบ พร้อมทั้งอวยพรให้นักศึกษาทุกคนประสบความสำเร็จในการสอบครั้งนี้ สำหรับสนามสอบวิทยาลัยอาชีวศึกษานครราชสีมา มีผู้เข้าสอบจำนวน 23 คนค่ะ ทางด้านนางยุพินบัวคอมรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้ลงพื้นที่นิเทศติดตามการสอบเทียบครั้งที่ 2 ด้วยระบบดิจิทัลของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองปทุมธานี ณ สนามสอบวิทยาลัยเทคโนโลยีแหลมทอง อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี โดยมีนางสาวหลิงฟ้าขันติรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดปทุมธานี พร้อมบุคลากรในสังกัดให้การต้อนรับ ทั้งนี้นางยุพินบัวคอมรองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น รับฟังข้อเสนอแนะจากคณะทำงาน ผู้สมัครสอบตลอดจนผู้ปกครองที่พาบุตรหลานเข้าร่วมการสอบ พร้อมทั้งติดตามการดำเนินงานจากคณะกรรมการสนามสอบ ซึ่งรายงานว่าในการสอบครั้งนี้นะคะ มีผู้เข้าสอบทั้งสิ้น 29 คนค่ะ ทางด้านนายเอกราชวีวัฒน์รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ได้ลงพื้นที่นิเทศติดตาม และตรวจเยี่ยมสนามสอบเทียบครั้งที่ 2 ณ สนามสอบโรงเรียนอยุธยานุสรณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีนางรัชนุสละโวหาร ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากรร่วมให้การต้อนรับ สำหรับการจัดสอบเทียบของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีผู้สมัครสอบจำนวน 26 คน และมีผู้เข้าสอบจริงในวันแรก 23 คน ซึ่งการดำเนินการจัดสอบเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ภายใต้มาตรการควบคุมคุณภาพการสอบ ตามมาตรฐานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ค่ะ ทางด้านนายชัยพัฒน์ พันวัฒนสกุล รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ได้ลงพื้นที่นิเทศติดตาม และตรวจเยี่ยมสนามสอบเทียบครั้งที่ 2 ณ สนามสอบวิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีนายบุญเลิศตองติดรำ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดนครปฐม พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดร่วมให้การต้อนรับ สำหรับการจัดสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานครั้งที่ 2 ของสนามสอบวิทยาลัยอาชีวศึกษานครปฐม มีผู้เข้าสอบจำนวนรวมทั้งสิ้น 24 คนค่ะ สำหรับการลงพื้นที่นิเทศติดตามการสอบเทียบวัดระดับความรู้การศึกษาขั้นพื้นฐานครั้งที่ 2 นี้ เป็นไปตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่มุ่งเน้นการยกระดับการเรียนรู้ตลอดชีวิต และเปิดโอกาสให้แก่บุคคลที่มีความรู้ ทักษะ เจตคติ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รวมไปถึงผู้ที่มีความสามารถพิเศษทางสติปัญญา ให้สามารถเข้าสู่ระบบการประเมินผล เพื่อรับวุฒิการศึกษาในระดับต่างๆ ได้แก่ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยไม่ต้องเข้าเรียนในระบบปกติ ช่วยประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย ด้วยการจัดสอบในรูปแบบของดิจิทัล หรือ Digital Testing ซึ่งสอดคล้องกับยุคเทคโนโลยีและนโยบายด้านดิจิทัลของประเทศค่ะ